รถเกี่ยวคูโบต้า Dc หกสิบ Plus สวยๆครับ จดทะเบียนปี ห้าห้า นิ้วสปริง เครื่องเกียร์ปั๊มดีเล่มพร้อมครับ แท็กสวยสองข้าง หนึ่งหนึ่งห้า ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สนใจมาทดลองขับได้ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด อำเภอวาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคาม รถสวยๆ เครื่องเดิมเกียร์เดิมครับ อ่า สวยๆ เดิมๆ แท็กสวยสองข้าง Dc หกสิบ Plus สวยๆ ครับ แบบรองกระสอบ เครื่องยนต์สี่สูบครับ หกสิบแรงม้าเทอร์โบ แท็กช่วงล่างสวยๆ ถังอุ้มสวยๆ เช่นเดียวกันครับ เครื่องดีเดิมไม่เคยแกะ Dc หกสิบ Plus แบบรองกระสอบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อรถวันนี้ฟรีของแถมหกรายการไม่ว่าจะเป็นชุดบล็อกประแจประแจแหวนข้างกระติกน้ำเสื้อหมวกสวยๆครับ ร้านเปิดทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจรถไถรถเกี่ยวกอดอกพ่วงอะไรต่างๆ ต้องที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด อำเภอวาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคาม ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า ครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด แล้วพบกันนะครับ